สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องทุกท่านนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้แอดมิน ก็มาไหว้ปู่นะครับ มาไหว้ปู่ เป็นประจำทุกวันพระนะครับ ทุกวันพระแอดมินก็สิมาไหว้ปู่ มาขอโชคลาภกับปู่ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ วันพระใหญ่แอดมินก็มาขอโชคลาภพาพี่น้องมาขอโชคลาภกับปู่นะครับเนาะ วันนี้ก็ไหว้ธรรมดาผลไม้ ไหว้ธรรมดานะครับ ไหว้แล้วก็แอดมินก็จุดธูปเสี่ยงทายไปพร้อม ขอโชคลาภนำปู่ครับ ตัวที่แรกนี่ เอามาหกอีก หกคือมาดูเถอะเนาะ เอาจังรุ่นต่อนะครับ ตัวที่แรกเปลี่ยนหกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่6นะครับ วันที่6ตุลาคม 2564นะครับ วันที่6มื้อนี้หลังจากที่ไหว้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แอดมินก็สิเดินทางไป อำเภอห้วยเม็กนะครับ ไปบ้านนาวี ไปร่วมงานอยู่บ้านนาวีครับ เลขธูปเสี่ยงทาย ของปู่นี่สิเข้าประจำเด้อพี่น้องเด้อเข้าประจำ พี่น้องเคยเข้ามาเบิ่งก็สิฮู้นะครับว่า ปู่เพิ่นสิให้ โชคลาภประจำนะครับ สถานที่ก็เริ่มสิหกนะครับหญ้าเริ่มสิขึ้นอีกแล้ว มื้อนี้เขาจะโชคดีไปน้ำกันนะครับ เขาจะได้ตัวเลขโชคลาภไปน้ำกัน ไม่ประดับก็ยังท่านได้เติบโต เพราะสิให้ความงามครับ เอา มาเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้องบัดที่นี่ ตัวที่สองรู้สึกว่าสิเป็น8นะครับ ตัวที่สองเป็น8เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นต่อตัวที่สามครับ ตัวที่สามสิเป็นเลขหยังเนาะครับเนาะ ตัวที่สามสิเป็นเลขหยัง ไหวกับบ่มีของไหวหลายนะครับเพราะว่าเป็นไหวปกติธรรมดาเฮาบ่ได้บวงสรวงเนาะครับเนาะ ไหวประจำวันพระซื่อๆนะครับ ก็ไหวทุกวันพระ ก็สิมีผลไม้เก้าอย่างนี่นะเป็นหลักนะครับก็สิมีน้ำแดงน้ำ ธรรมดานี่ละมาไหว้นะครับ เบี้ย บัวนี่สิเปลี่ยนทุกวันพระใหญ่บ่มันขึ้นมาบ่ได้บ่นี่ ต้นไม้ก็ กำลังออกดอกครับแต่ว่าก็ยังทันได้พุ่มใหญ่นะครับ ยังพุ่มเล็กๆต้นเล็กๆ เดี๋ยวรอตัวที่4นะครับพี่น้องครับ รอตัวที่4ก่อน เบิ่งดอกไม้ไปนำ นะครับ หมดหน้าฝนนี่ก็ต้องบูรณะกันใหม่อีกนะครับเพราะว่าช่วงฝนตกนี่ ก็สิบ่ใครมีเวลานะครับ บ่ใครมีเวลามาดูแลปู่เท่าใด เพราะว่าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อจังซี่ก็ ลำบากในการดูแลอยู่นะครับเนาะ เอามาลุ้นตัวที่3นะครับ ตัวที่3นี่รู้สึกว่าสิเป็น1นะครับ ตัวที่3นี่รู้สึกว่าสิเป็น1 681นะครับ681ก็คงสิเป็น681นี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ681นะครับ681เอาโอเคนะครับ681นะครับ บ่เปลี่ยนดอกพี่น้องครับคงสิบ่เปลี่ยนดอกเนาะ นะครับคงสิบ่เปลี่ยนนะครับ681นะครับ อ่ะพี่น้องก็นำไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ โชคลาภ วันพระนี่นะครับจุดธูปได้681นะครับ จุดธูปเสียงทายได้681เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ปู่เพิ่นก็ให้โชคแล้ว พี่น้องเฮาก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆขอให้ถูกหวยวันที่16ตุลาคม 2564นำกันทุกท่านทุกคนเด้อ สุขีสุขขังสตังล้นทองล้นไทยความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีพยันอันตรายโรคภัยจะได้มาเบียดเบียน เฮงๆมันๆรวยๆครับ